ว่าเก็บบักนัดโยนๆ ออกไปข้างนอกเลยเด้อ เอาไปบักแซมยามแลง รถได้โยนไปทั่วเลย ฮะ รถ ไม่หนาวเท่าไหร่แต่ก็หนาวกว่าประเทศไทยอยู่นะครับเพราะว่า อิทธิพลความกดอากาศ ไม่รู้เหมือนกัน จากมองโกเลีย ลงมาจีนลงมา มองโกเลียประเทศใหญ่กว่าประเทศไทยเยอะครับ แต่มีประชากรแค่5 ล้านคน ซึ่ง น้อยมากนะครับ ใช่ไหมอ้วน มันบอกผมไม่รู้ครับผมอยู่ประเทศไทย นี่ มีโรยเกลือโรยทรายอีก อาชีพ-4 -4คิดว่าเท่าไหร่นะครับ-4เจอแค่10 องศานี่ก็จะหนาวจะแย่อยู่แล้วนะ ทำอะไรไม่เป็นเลย ถ้า-4นี่ ผมว่าช้างม้าวัวควายเดสมอลลี่หมด เพราะว่า ด้วย มันน่าจะปรับตัวไม่ทันนะ ส่วนสัตว์ที่ เขาอยู่อากาศหนาวนะเขาก็จะมีขนที่หนา เจอประเทศไทยนี่ ก็จะไม่ค่อยมีขน เพราะว่า ร้อน ตื่นเช้ามาก็จะแบบนิ่งๆก่อน โอ้ หนาวแล้วจมูกผมไปแล้ว ไปควานหัวเมื่อวานเขาจัดปาร์ตี้กันควานหัว เขาคิดถึงคุณยังควานหัวเมื่อวานอ่ะ ควานตั้มควานเป๊กควานอ้นอยู่ครบเลยนะ พี่สาวเชียร์เบียร์มาเชียร์ให้ด้วยนะทุกบาลอ่ะ สนใจบ่ ควานหัวไม่สนใจครับ ช่วงนี้โดนใบแดงอยู่ เจ๊ไผ่แกหนาวเนาะ แกก็เอาตัวมาโดนแดดเพื่อให้อุณหภูมิร่างกายมัน อุ่นขึ้นนะทั้งเจ๊ไผ่ทั้งเจ๊ลำ สังเกตดูได้ครับช้างก็หนาวเป็นเด้อ พอมากวาดตรงนี้ปุ๊บนี่ฝุ่นเลยมั้ยนะ จริงๆน่าจะดันดินอีกสักนิดนึงให้ เกลี่ย ให้มัน โดนทรายให้หมด เร็วเร็วเร็วแกเลยเลย จับเลยจับเลยจับเลย สีเด๋อ สีเด๋อเล่นกับพี่หน่อยสีเด๋อพี่เหงาอ่ะ พี่เองมันเหงาไอ้บัวขี้เหงานะ ที่นอนเก็บยากก็เก็บยากครับ ไอ้คาดแค่หัวคาดตรงดินที่มันไม่มีทรายนะ ฝุ่นก็ฟุ้งขึ้นมาแล้วนะ จับอะไรมา ฮะ เต๋อมึงอยากกินลูกดินโมเตอร์ ฮะวะ เออ ลมมันเด็กเล่นทรายตอนนี้กำลังอยู่ชายหาดประมาณนี้ครับ อย่าให้เขาเล่นด้วยต้องนอน ให้เขากิ้งเขาแกล้งนะ แล้วก็แทะใหญ่เลยหัวนะ ตัวอื่นไม่แทะนะแทะแต่หัว แต่โดนแดดก็แสบเหมือนกันนะ แสบร้อน มันนิ่มมันนิ่มมัน อันนี้จริงๆต้องทำเหมือนพี่แซมนะตรงบริเวณกินก็ให้เป็น ส่วนของปูนไปนะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งที่เป็นนอนก็ตรงเป็นทราย ไว้ให้นอน ใครไปดูฝากดูคลิปเมื่อเช้าด้วยนะครับคลิปเมื่อเช้าก็จะเป็น พี่บัวนอนเล่นทราย น่ารักจนนะครับท่านอนเขานะ ตะปุ้งตะปุ้งอยู่ ขาเป็นป้องป้อง เต้ยระวังนะเว้ย เดี๋ยวบัว อาบน้ำมันก็จะออกไปข้างนอกเลยนะ อันนี้จูงใครดีบัว ดูแล้วท่ากบ น่ารักเลยครับท่ากบ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ท่ากบแล้วก็ท่าแทงดินนะจึ๊บจึ๊บจึ๊บเสียงเบาจัง เสียงเบาไหมครับหรือว่าปกติผมว่าผมก็ อยู่หลังกล้องเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยดินทรายมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างว่าเนาะ เก็บขยะยาก แต่ไม่มีฝุ่น เนี่ยเตอร์กระโดดนี้ครับ ลองจูงเต่าไหม ไอเต่ามันจะกัดมือเลย เอ้ย เอ้ย นี่หุ่นยนต์ยังไม่ทำอะไรพ่อ สูงนะครับไป ดูคลิปเก่าๆก็ยิ่งสูง ปีที่แล้วก็ไม่ได้สูงขนาดนี้ปีนี้ก็สูง ปีหน้ายิ่งสูงขึ้นไปอีก อายุ9 ขวบแล้ว9 หรือ 8 FC 9 หรือ 8 ล่ะ9 หรือ 8 เดี๋ยวผมควานหัวจะพาพี่วัวอาบน้ำแล้วนะครับผม8อ๋อ8เข้า9 บูแฟท่ายาสระผมพร้อม โปรดติดตามในตอนต่อไป สวัสดีครับ